5 เคล็ดลับในการทำ IF ที่จะช่วยให้เราอิ่มท้องนาน และสามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้ไวมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้จะมีวิธีการทำ IF ที่ได้ผลลัพธ์ไวมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะรับฟังข้อมูลนะคะ การทำ IF ให้ได้ผลลัพธ์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เพียงแค่เราเริ่มต้นทำความเข้าใจว่า IF คืออะไร และทำแบบไหนให้ถูกวิธีและจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ค่ะ วันนี้เจ๊ก็มี 5 เคล็ดลับค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนค่ะอิ่มท้องนาน ที่จะช่วยทำให้เราค่ะทำ IF และได้ผลลัพธ์ได้ไวที่สุด ข้อแรกนะคะ ให้เราเริ่มต้นทำไปทีละนิดค่ะ การที่เราเริ่มต้นลดน้ำหนักนี่ค่ะหลายคนค่ะจะเคร่งเครียดในช่วงแรก จะทำตามระบบระเบียบแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะ ตามช่วงเวลาค่ะ จนส่งผลทำให้เราเครียด พอเครียดสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ทำให้เราหลุดโปรแกรมไปนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราเริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ร่างกายจะไม่เครียดค่ะ จะทำให้เราได้ผลลัพธ์มากยิ่งขึ้น เราไม่จำเป็นต้องฟาสยาวๆค่ะ ให้เราเริ่มต้นที่ 14/10 นะคะ 12/12 หรือ 16/8 ก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะจะเป็นวิธีการฝึกร่างกายค่ะ ให้ค่อยๆ ปรับเอาไขมันในร่างกายมาใช้เป็นพลังงานได้ค่ะ ข้อ 2 อย่ากินอาหารครั้งละเยอะในมื้อเดียวค่ะ หลายคนค่ะบางคนทำ IF นะคะ มีความคิดว่าถ้าเราฟาสได้ยาวที่สุด กินได้แค่มื้อเดียวต่อวัน จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ไวมากที่สุด ถ้าเกิดคนที่เคยทำมาก่อนแล้วนะคะ อาจจะได้ผลลัพธ์แต่ถ้าเป็นมือใหม่ค่ะทำแบบไม่เข้าใจนะคะ จะอดอาหารเป็นระยะเวลาที่นานค่ะพอมาถึงมื้อที่ทานนะคะ จะทานเยอะๆค่ะ โดยที่ไม่คำนึงถึงแคลอรี่ ต้องการทานให้ได้เยอะมากที่สุด เพื่อไม่ให้ตัวเองหิว ในช่วงเวลาที่อดอาหารเวลานานๆ แบบนี้จะทำให้ส่งผลเสียแล้วก็ไม่ได้ผลลัพธ์ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ทานอาหารในกลุ่มที่ย่อยช้าค่ะ เช่น โปรตีนนะคะ หรือพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะ โปรตีนค่ะเข้าใจย่อยช้าค่ะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจะมีไฟเบอร์สูงค่ะ จะทำให้เราอิ่มท้องได้นาน พอร่างกายจะค่อยๆย่อยอาหารเหล่านี้ค่ะ และจะทำให้เราค่ะช่วงเวลาที่เราทำ fasting นะคะ จะทำให้เราอิ่มท้องได้นานไม่หิวจุกจิกเลยค่ะ ข้อ 4 เพิ่มการกินผักค่ะ เพราะว่าผักนะคะจะมีไฟเบอร์ที่สูงค่ะ ไฟเบอร์จะเป็นตัวช่วยทำให้เราอิ่มท้องได้นานมากยิ่งขึ้นทำให้การขับถ่ายและการย่อยโปรตีนนะคะดีมากยิ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญนะคะในกลุ่มไฟเบอร์ค่ะ ยังจะมีวิตามินและก็แร่ธาตุด้วย จะทำให้ร่างกายค่ะ ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนยิ่งจะทำให้เราอิ่มท้องนานค่ะ ข้อ 5 ค่ะ กินอาหารมื้อสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะเข้านอนอย่างน้อย 4 ชั่วโมงค่ะ จะส่งผลให้ร่างกายค่ะ ย่อยอาหารได้ทันค่ะ ไม่กลายเป็นแคลอรี่แล้วก็ไขมันสะสมในร่างกายของเรา และปล่อยให้ช่วงหลัง4 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ท้องว่างจะส่งผลให้ร่างกายค่ะ เอาพลังงานเก่ามาใช้เป็นพลังงานได้ดีค่ะ